วันนี้แม็คโครก็ทำงานทั้งวัน จนค่ำแล้วก็ยังไม่เสร็จอยู่ครับวันนี้ครับ วันที่สี่ ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ แม็คโครขุดลอก ใส่ท่อระบายน้ำก็สงสัยพื้นก็เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับนี่ครับ ครับใกล้เสร็จแล้วครับ อันนี้ก็เป็นตลาดนัดวุ่นวายกันหน่อยนะครับ วันนี้วันพฤหัสบดีวุ่นวายหน่อย วุ่นวายหน่อยรถโอ้ยเยอะแยะมากมายก่ายกอง ไม่รู้ว่ามาจากไหน นะครับ วันพฤหัสจะเป็นอย่างนี้ ทุกทีเลยวันพฤหัส รถจะติดเยอะแยะมากมาย สัญจรไปมาเยอะแยะมากมายเลยวันพฤหัสบดีครับ วันธรรมดาก็ไม่มีหรอกมันจะมีวันพฤหัสบดีเป็นวันตลาดนัดนะครับพี่น้องครับ แล้วตอนนี้ก็มาเจอแมคโครกำลังทำงานอยู่ นี่ ทำตั้งแต่เมื่อเช้ายัง ยังไม่หยุดขยันจริงๆแมคโครเนี่ยเนาะ ไม่ขยันมากเลยแมคโครนะครับดูดูดู ขยันมากเลยตอนกลางคืนก็ยังทำอยู่ อืม สุดยอดมากครับ สุดยอดมากครับ อืม นี่บริเวณแถวหน้าร้านหมอวัชรินทร์นะครับพี่น้องครับนี่ ผมเรียบร้อยแล้วครับผมเรียบร้อยแล้วครับ คนมาหาหมอก็ยังชั่วหน่อย ดูครับดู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 ครับรถติดรถติดรถติดเยอะเลยทีเดียวนะครับ วันพฤหัสบดีวันพฤหัสบดีตลาดนัด รถติดเยอะคนมาจับจ่ายใช้สอยซื้อของไปรับประทานกันเยอะแยะมากมายครับ ครับขอบคุณครับที่เข้ามาชม